แมวแมวแมวใครเอ่ยเร็วเร็วเร็วมานี่มานี่มานี่ ให้มันหนีไปนะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไล่จับแมวแมวมือเลือดเลย <laughs> ได้เลือดเลยไม่รู้แมวใครไม่รู้ เมื่อกี้จับแล้วหลุดมือไป แมวเหมียวโอ้ลงไปในนั้นทำไมนะเดี๋ยวติดตกน้ำแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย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  มานี่มาเนี่ยปู่ช่วยเร็วปู่จะช่วยเร็วมานี่เร็ว เดี๋ยวลงน้ำไปไม่ได้นะ โอ้ตอนจับยากเลยอยู่ในกอไผ่นี่ เอออยากจะช่วยเขาไม่รู้มีใครมานี่แล้ว เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวใครเนาะ ช่วยไม่ได้อยู่ในกอไผ่ที่ แมวพันธุ์เปอร์เซียตัวใหญ่เลยตัว เหมียวมาเร็วมา ปู่จะช่วยลูก โอ้อยู่ในนั้นเออ เออช่วยไม่ได้เหมียวเอออย่าช่วยให้ซะหน่อย ไม่ยอมให้จับ จับกี้จับ <laughs> กำลังล็อกไว้จะหลุดมือพอดี หลุดมือปุ๊บดิ้น ควรได้เลือดเลย เลือดออกเลยทั้งหลวงปู่และนันทยัน ตอนนี้วิ่งไปทางไหนแล้วหาไม่เห็นแล้ว อืม หาไม่เจอแล้วไม่รู้ไปไหนแล้ว ก็คงจะ ไม่ได้จับแล้วเนาะไม่ได้ช่วยแล้ว เดี๋ยวไว้ มีโอกาสกันนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างเนาะ แมวเปอร์เซียไปพันแล้วเนาะก็ไม่รู้ว่า จะอยู่ในป่าได้หรือไม่ เดี๋ยวสักวันถ้าเขาหิวก็เอาไป เอามาดูไปเห็นกันบ้างนะเนาะ ตอนนี้ไม่เห็นเลยไม่รู้อยู่ไหน อืม ครับก็ขอยุติคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไงค่อยติดตามชมในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแก่ทุกท่าน ที่ ให้กำลังใจ <laughs> ลุ้นระทึก ลุ้นระทึกผู้ช่วยชีวิตน้องเหมียว เขามาจากที่อื่นแต่ว่าจับไม่ได้ก่อน ไม่รู้ช่วยเขาไงนะ เออเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเขาว่าช่วยไม่ได้ อืม ขอโมทนาสาธุนะขอยุติไว้ที่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ